วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีน ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ที่วัดหนองแวงศูนย์ฉีดแห่งนี้ก็ได้มีประชาชนมา Walk In ฉีดวัคซีนแบบไขว้มีให้เลือก สี่ สูตรด้วยกันนะครับ คือสูตรที่หนึ่ง แอสตราเซเนกากับ แอสตราเซเนกา สูตรที่สองก็คือซีโนแวคกับ แอสตราเซเนกา สูตรที่สามก็คือซีโนแวคกับซีโนแวค และสูตรที่สี่คือ แอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ ซึ่งผู้ที่มารับวัคซีนยังสถานที่ฉีดวัดหนองแวงแห่งนี้ก็แบ่งเป็นรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ โดยในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีนเช่นกัน ทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมีพี่น้องประชาชนนะครับตื่นตัวมารับบริการฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เริ่มที่จะคลี่คลายลงบ้างแล้ว แต่เพื่อเป็นการป้องกันโรค หลายคนต่างก็มั่นใจนะครับหากได้รับวัคซีน เพราะจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน และสามารถจะกลับมาดำเนินวิถีชีวิตได้ตามปกติหลังการฉีดวัคซีน
เป็นข้างนี้ไปแต่เขาก็ร้อง